นะครับนะอีกไม่เกินปีสองปีนะครับนะ
วันนี้เจ๊หมวยพามาเที่ยวสวนจตุจักรมินบุรี สวนจตุจักรมินบุรี
เดือนมกราปีผมก็อย่าลืมอุดหนุนหน่อยนะครับนะอีกหน่อยก็รถไฟมาลงหน้าตลาดเลยนะครับ ไปวัดรอบตลาดเลยแล้วก็จะมี ผู้คนจะมาเดินเที่ยวเยอะนะครับนะทั้งต่างประเทศทั้งคนไทยนะครับนะก็อย่าลืมนะ ก็อย่าลืมสู้ๆกันหน่อยนะครับสู้ๆกันนะครับนะ
อันนี้คือปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ย
อันนี้ช้อนชาหนึ่งกระถางหกนิ้วใช้ได้เลย
สวยไหมสวยไหม สวยไหม ชอบต้นไม้ ชอบไม้ใบ ไม่ค่อยจะชอบดอกไม้เท่าไหร่ ชอบไม้ใบ สวยๆทั้งนั้นเลย
ไปแล้วยังไงก็ให้ไม่ได้ ไปดูไม่มีใครขาย ไม้ไทยเนี่ยไปดูความสุขของห้า ต้องมาดูใกล้ๆมีลูกค้าซื้อเราไปสิบปีแล้วคุณแก่ พอเขาเราขอเขาเขาก็
ถ้าเราไปเลี้ยงอ่ะพี่มันทำได้
แล้วมาแลกกับอะไรนะเขาขอเขาบอกเขาไม่มี
ครับคุณพี่ขอบคุณมากครับ ไหนฮะ นี่เหรอ เครื่องหนองมะลิเท่าไหร่
มิกกี้เมาส์ สวยๆทั้งนั้นเลย
เก๋เก๋เตรียมถุงใหญ่เลยสิบแปดสามหกเก๋ ใช่ เอาสองต้นมารถเมย์เดี๋ยวใส่ถุงเอาไปประหยัด จากฝรั่งอยู่กันมาตามถุงใหญ่ด้วย
ไอ้ไอ้พวงมะลิเมื่อกี้ อยากได้พี่คนนั้นเอาไปแล้ว เออ
มีมาไหมคะนี่หายาก
นานๆถึงได้เห็นไงเราเพิ่งมามาที่หลัง
ร้อยนะ เก๋เก๋ถุงใหญ่ เนี่ยโคตรคุ้มเลยสองต้นร้อย